สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาะช้างพี่น้อง ท่าเรือ ferry เกาะช้างเพื่อจะกลับไปบุรีรัมย์ นะครับเอา เรือนั้นมาแบกรถนะครับ เดี๋ยวให้ดูทะเลพี่น้องโอ้ มานอนเกาะช้าง อ่า หนึ่งคืนครับนี่ ferry เกาะช้างครับนั่น เอาเรือนี่ครับ เรือแบกรถนะครับ ตอนนี้เต็มแล้วพี่น้องน่าจะเดี๋ยวผมนับให้ดูว่ากี่คันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ น่าจะประมาณสี่สิบคันได้ครับนะ นี่ครับขยับแล้วครับพี่น้องขยับออกจาก เกาะช้าง เพื่อไปบ้านธรรมชาตินะครับแล้วก็ส่งไป นี่ bye bye เกาะช้างครับท่านใดสนใจก็มาเที่ยวได้ครับนะ ท่าเรือเฟอร์ ferry เกาะช้าง เอารถมาได้เลยพี่น้องเอารถมาได้เลยแล้วก็ขึ้นเรือนะ นี่รถบรรทุกแกยังแบกได้เลย นี่ครับรถก็จะ <laughs> จอดติดติดกันแล้วก็ดึงเบรกมือเต็มที่ครับ อ่ะ ไปแล้วพี่น้อง นี่ครับ เป็นโป๊ะใหญ่เลยอ่ะ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ bye bye เกาะช้างครับ bye bye เกาะช้าง อ่ะ รถผมอยู่ข้างล่างพี่น้องผมขึ้นมาข้างบน มีสาวๆต่างชาติฝรั่งเยอะแยะครับ โน่น โอ้ ส่วนใหญ่เจ้าของรถก็จะอยู่ในรถครับ โอ้เรือคันนี้โอ้น่าจะเรือสำราญนะ นี่ไปแล้วพี่น้องไปแล้วนะ ออกจากท่าแล้วครับออกจากท่าตีโค้งเลย อยากมาเที่ยวได้ครับทั่วโลกมาได้ครับตอนที่เกาะช้างอาหารอร่อย ที่พักหรูหรา โอ้มีผู้ช่วยช่วยแบกกระเป๋าครับนี่ โอ้เก็บปัดนะ อ๋อเพื่อจะเดินหน้าน้องเพื่อจะเดินหน้านะ แม่ตัวนี้ <laughs> โปรเฟียน้องโปรเฟียก็มานี่ โปรเฟียน่าจะแบกหินกระทรายอันนี้ครับ กลับแล้วกลับแล้วกลับลำแล้ว อ่าท่าเรือจะอยู่นู่นครับ โอ้สวยงาม จะมี ไปแล้วพี่น้องเดินทางไปแล้วครับ เรือแบกรถครับ มาเที่ยวได้เอารถมาได้เลย จองรีสอร์ทล่วงหน้าก็ได้ครับหรือว่าจะช่วงโลก็จะมีที่พักเยอะ เกาะช้างนี่ สี่แสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยไร่นะครับไม่ธรรมดา เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ ดูภายในเรือเนาะ ภายในเรือก็จะมีที่นั่งครับนะสองชั้นนะ เดี๋ยวผมขึ้นบันไดตามไปครับนะ ไปดูข้างหลังว่าเกาะ เกาะช้างเป็นยังไง นะ นี่ครับที่นั่ง ที่นั่งจะเต็มไปหมด โอ้นี่ครับ เพียบเลย วิวทิวทัศน์นะครับ อ่ะดูข้างหลังน้องดูข้างหลังนะนี่ครับ bye bye โอ้โอ้โอ้ นี่ครับ เราจะใส่เหล็กกั้นนะครับ กันรถไหลนะ bye bye เกาะช้างครับโอ้เครื่องยนต์นี่ เดี๋ยวต้องไปหาคนขับเอ้คน คนบังคับเรือครับว่าเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับนี่ ferry เกาะช้างจัดให้ครับ เรือแบกรถ นี่ครับ ไปแล้ว โอ้ สุดยอดครับ bye bye เกาะช้างครับ เดี๋ยวดู ดูวิวกันครับ ภูเขา ขับรถเป็น ห้าสิบกิโลครับนะ ฝั่งขวาเนี่ยประมาณห้าสิบหกสิบโล ฝั่งซ้ายอีกอ่ะ โอ้แบกหลายตันนะเรือคันนี้ สุดยอดลองดูทางครับดูปั่น ก็จะมีเกาะล้อมรอบเลย ก็มี ต่างชาตินะครับ เอ๊ะคนขับอยู่นู่นเนาะ เดี๋ยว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 ไปหากัปตันก่อน ดูข้างหน้าครับน้องดูข้างหน้า นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ จะโยกเยกหน่อยครับ อ่าประมาณยี่สิบนาที นี่ครับ อ่าดูตรงนี้เลย รถแบกเรือครับ เฮ้ย เรือแบกรถ วิวสวยครับ นี่ คนขับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน่อย ไปสัมภาษณ์กัปตันหน่อย คนครับ โอ้ คนขับนะครับ ขับเรือ ดูอีกมุมหนึ่ง ประมาณยี่สิบนาทีก็จะถึง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคนขับก่อน กัปตัน ห้ากิโลพี่น้อง ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะป๋า ป๋าเรือเรือเครื่องกี่สูบครับ หกสูบ โอ้ หกสูบสองตัว โอ้เรือหกใช้เครื่องหกสูบนะครับหกสูบสองตัวน่าจะมีเทอร์โบด้วยนะป๋า ครับ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดนี่ถามป๋า ห้ากิโลครับห้ากิโล เครื่องยนต์หกสูบสองตัว แบกรถไปแล้วพี่น้องสุดจัดครับ สนใจครับดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator truck วันนี้มาเที่ยวเกาะช้างก็จัดให้พี่น้องได้ชมกันครับ เรือแบกรถ หกสูบสองตัวเท่ากับสิบสองสูบครับสิบสองสูบเทอร์โบ โอ้ ห้ากิโลเมตรครับ เดินจาก เดินทางจาก เอ่อ เขาเรียกว่าบ้านธรรมชาติเนาะอำเภอเกาะอำเภอแหลมงอบนะครับจังหวัดระยอง สู่ อำเภอเกาะช้างก็ห้ากิโลยี่สิบนาที ก็ไม่ถึงนะนี่แปดนาทีครับนะมาแปดนาทีแล้ว เดี๋ยวดูป๋าป๋าแกขับเรือครับนะ ป๋าขับเรือกี่ปีครับ
ตั้งแต่สี่หกอ่ะ
สี่หกโอ้ อยู่อยู่กับเรือลำนี้ตลอดครับ
สี่หกเจ็ด
อ๋อ
จะขับได้ทุกลำ
ขับได้ทุกลำลำนี้กี่ปีแล้วป๋า
เรือเหรอ
ครับ
อุ้ยผมมาเขาเขาก็อยู่มีมีอยู่แล้วนะ
อ๋อมีอยู่แล้วเนาะ
แต่เพิ่งเพิ่งทานเมื่อปีที่แล้ว
ครับ อ๋อ อันนี้ความเร็วใช้เท่าไหร่ป๋า
แปดจุดหก
แปดจุดหก
ไม่
ไมล์ ต่อชั่วโมง <laughs> ขอบคุณครับป๋าขอบคุณมากครับ อืมโอ้ ฝีมือแต่ป๋าแกขับใจเย็นมากครับ นิ่ง นิ่งสุดๆอืมอ่ะ หกสูบสิบสองสูบเทอร์โบ <laughs> อาจจะถึงแล้วครับนะจะถึงเกาะ อันนี้ เรียกว่า อ่าแหลมงอบนะแหลมงอบนะ แบกรถประมาณสี่สิบคันครับเอ๊ะน่าจะเลยไม่ต้องนับดูก่อนหนึ่ง โอ้นับ นับไปครบครับเดี๋ยว สิบล้อก็มานะ จะมีชาวชาวประมงทำนะทำประมงครับทางนี้ นี่เกาะช้างครับฝั่งนี้ อยู่ตรงข้าม สนใจมาเที่ยวได้ครับนะพาครอบครัวหรือว่า เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าคู่รักนะครับหรือว่าครอบครัว Family นะครับ กับข้าวแพงไหม ก็ ทั่วไปครับนะ แต่ว่าถ้าเป็น ช่วงนี้ low season ก็จะถูกหน่อยครับถ้า high season ก็จะแพงหน่อยนะ ค่าที่พัก ค่าที่พักระดับก็มีมีวันละหมื่นก็มีนะพี่น้อง วันละหมื่นสองหมื่นก็มีครับหรือว่าวันละห้าหกร้อยก็มี อ่าส่วนกับข้าวทั่วไปก็เซเว่นก็มีครับเยอะนะครับประมาณ เซเว่นโลตัสบิ๊กซีแมคโครมีหมดครับ อ่าแล้วก็มีรถให้เช่าบนเกาะรถเครื่องหรือว่า อ่า รถยนต์รถเก๋งมีครับนะ นี่ครับ จะเป็น คนนั่งครับ แล้วก็ ผมมาสัมภาษณ์ป๋าแล้วก็โอ้น้ำทะเลใสมากครับ จะมีอีกอีกลำหนึ่งครับสวนมาแล้วนะครับ สวนทางมาแล้ว ส่วนค่า ที่ค่า ค่ารถนะครับ ค่ารถที่ก็อยู่ประมาณสัก เดี๋ยวผมลืมคำนวณน่าจะประมาณ จะมาสองร้อยนะพี่น้องหรือร้อยกว่าบาทนี่แหละ นะครับรถนี่ร้อยกว่าบาทคนก็ร้อยกว่าบาทนะ อ่ะปั๊มน้ำมันมีครับนะปั๊มเชื้อเพลิงมีอยู่ประมาณ อ่าปตทนี่สองเชลก็มีนะครับมีอยู่สามสี่ปั๊มอยู่ โอ้ <laughs> เอา สิบล้อโปรเฟียด้วยสิบล้อโปรเฟียครับเลย โอ้ จะถึงแล้วครับ จะเห็นได้ว่าคลื่นนะครับออกข้างๆนิ่มมากครับป๋าแกขับ ขับนิ่มมากเอ้า เจอเพื่อนกันแล้วครับ อ่าเฟอร์ เฟอร์รี่ครับนะเฟอร์รี่เกาะ เกาะช้าง <laughs> ถ้าไปเกาะช้างก็เราเรา เดินทางเรือไป เกาะหมากเกาะสองพี่น้องอะไรน่าจะได้เหมือนกันครับเกาะกูด อ่ะสวนสวนหลบกันหน่อยครับหลบกันหน่อย หลบกันหน่อยครับ เอ๊ นี่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันนะครับนะ เป็นเจ้าของเดียวกัน เอ๊ะ โอ้จะมีเห็นพี่น้องเห็นนะเห็นเขาแบกไหมนะนี่เรือทางลำเป็นอย่างนี้นะครับนะ อ่าสีสุวรรณเก้าครับนะ แบกรถบรรทุกแบกรถปิกอัพกระบะทุกอย่างเลยครับนะ นี่ครับสวนกันแล้ว คนไปก็ไปคนมาก็มาครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังครับ ดูข้างหลังนะครับ นี่ครับโอ้ใหญ่น้อง คนก็จอดรถไว้แล้วก็ไปขึ้นกินกาแฟข้างบนได้ครับนะ เครื่องดื่มขนมนมเนยมี ก็จะ ไอเรือก็จะไปแล้วก็มาครับนะ เดี๋ยวคันนี้ก็กลับครับน้องไปกลับไปกลับ อ้าว เวลาหมดหมดเวลาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ